วิธีคิดแบบหน้าต่างเนี่ยมันเป็นตะวันตกก็เข้าสมัยพระนารายณ์มหาราชฉะนั้นน้องก้าวจะเห็นว่าตอนนี้โบสถ์วัดหมื่นไวยมันตีมันตีมาอยู่ที่ พระนารายณ์แล้วก็คืออยุธยาตอนปลายใช่ไหมคะระบบของความที่การทำเรียงอิฐเรียงอิฐของเขาเนี่ยเป็นการเรียงอิฐที่มันโค้งนะคะ
อืม ครับ อืม
การเรียงอิฐที่แบบโค้งเนี่ยมันก็จะมีเฉพาะทางว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่สมัย พระเพทราชาเราจะเห็นว่าอุโบสถของวัดหมื่นไวยเนี่ยจะมีขนาดย่อมๆไม่ได้ใหญ่ค่ะไอความไม่ใหญ่อะน้องก้าวคิดถึงว่าสมัยเนี้ยมันใหญ่เนาะอุโบสถน่ะ การอุโบสถที่ใหญ่เนี่ยฟังก์ชันน่ะมันจะไม่เหมือนอุโบสถที่เล็กเหมือนวัดหมื่นไวย
ครับ
ฉะนั้นเราก็กลับไปมองฟังก์ชันการใช้งานนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย พออาจารย์อ้อศึกษาแล้วมันปรากฏว่า โบสถ์หมื่นไวยเนี่ยเขามีวิธีคิดตามพระไตรปิฎกเลยก็คือจะต้องทำขนาดเท่าที่ระบุในพระไตรปิฎก